มาติดตามข่าวสารกันต่อครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นได้มีการฝึกซ้อมแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารนะครับร่วมกับหน่วยงานภายนอกเตรียมพร้อมการสื่อสารในภาวะวิกฤตครับ ที่โรงแรมชีวาโขงนครพนมอำเภอเมืองนครพนม นางสาวอรัญญาเกตแก้วครับรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เปิดกิจกรรมการฝึกซ้อมแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมกับหน่วยงานภายนอก และก็มอบแนวทางการประชาสัมพันธ์ และการดำเนินงานศูนย์ข้อมูลข่าวสารนะครับร่วมในภาวะวิกฤต ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จัดขึ้น ตามโครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กะมีผู้อำนวยการนะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ผู้แทนหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องนะครับกับภัยประเภทต่างๆ ตลอดจนผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 และการสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่ ภาค 2 ทั้ง 9 จังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ค่ะจากการที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะเป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐ และเป็นหน่วยงานหลักในการประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตฉุกเฉิน และมีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมหรือว่า Joint Information Center หรือ JIC ตัวย่อเนี่ยนะคะเนาะเพื่อเป็นศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์ในยามวิกฤต ภาวะวิกฤต เพื่อบริหารงานสั่งการปฏิบัติการ และการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและควบคุมภาวะวิกฤต และสถานการณ์ฉุกเฉินตามลักษณะความเสี่ยงในทุกห่วงวิกฤตอย่างมีแบบแผน ตามโครงสร้างอย่างมีขั้นตอน และเป็นระบบค่ะเพราะว่าสิเป็นส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค เพื่อดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ มาตรการการซอยเหลือและการเยียวยาต่างๆ เพื่อให้การสื่อสารประชาสัมพันธ์เป็นไปอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ เพื่อซอยลดความเสี่ยงและอันตรายต่างๆ ที่สิเกิดขึ้น แก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในทันท่วงทีนะคะอย่างที่บอกค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการสื่อสารภาวะวิกฤต เพื่อหยังเพื่อให้หน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องกับภัยต่างๆ และกับประชาชนทั่วไป เพิ่นสิได้รับรู้รับรู้ข่าวสารต่างๆ คือหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์นะคะเฮามีสังกัดหลายสังกัด
ครับ
อย่างเช่น สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ประชาสัมพันธ์จังหวัด และกับผู้ซอยประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่ภาค 2 นี่ เวลาเฮากระจายข่าวนำเสนอข่าวไป ในพื้นที่โซนภาคอีสานเฮาก็ได้รับรู้นะคะ ในเขตสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 สมมุติว่าภาคเหนือเชียงใหม่จังซี่นะคะ ทางภาคเหนือเชียงใหม่เพิ่นก็สิได้รับรู้และการสร้างเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ แล้วก็มีระบบมีขั้นตอน การลดเรื่องของความสูญเสียต่างๆ ในภัยพิบัติต่างๆก็สิดีขึ้นนำ และที่สำคัญนะคะตลอดจนบุคลากรในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ที่เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็สิได้ความรู้ความเข้าใจ สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็สามารถนำข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการป้องกัน และก็บรรเทาสาธารณภัย นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เพื่อการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างที่ย้ำนะคะคุณผู้ชมคะ เพื่อลดความเสียหายที่สิเกิดขึ้น และที่สำคัญค่ะ ก็คือการที่เฮามีเครือข่ายต่างๆ ให้หน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องได้มีความรู้ความเข้าใจ คือเข้าใจตรงกันนั่นเอง การปฏิบัติงาน การเฮ็ดงาน ก็สิได้ดำเนินงานไปในทางที่ถูกต้อง ซ่อยเหลือพ่อแม่พี่น้องป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มในเรื่องขององค์ความรู้ และที่สำคัญได้มาเบิ่งกันแน่ว่าสิ่งที่เฮ็ดไปในปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมา งบประมาณปีที่ผ่านมาเป็นจั่งใดและปีนี้สิวางแผนดำเนินงานต่อไปจั่งใดนั่นเองค่ะ
ครับ